กล่าวอะไรนิดนึงนะครับเปิดงาน
สวัสดีครับคุณ ท่านที่มาร่วมงานทุกท่านนะขอขอบคุณนะครับพวกเราคุณชลาก็มาแสดงความยินดีขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ท่าน มาจัดงานปีใหม่นะฮะ เลยคุณดิวนะฮะเดอะสตาร์นะฮะ ก็คือคุณอรุณพงษ์ชัยวินิตนะฮะและนางพิมพ์กมลชัยวินิต นะและคณะนะครับวันนี้มาจัดงานปีใหม่นะมีร้องมีเล่นเกมมีร้องเพลง นะและเลี้ยงอาหารเที่ยงด้วยนะครับเพราะกันนี้ก็ ซื้อของขวัญนะสิ่งของเตรียมมอบให้บ้านพักคนชรานะที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ตัวหม้อต้มน้ำนะหม้อต้มน้ำนี่ เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะแล้วก็มีพัดลม ที่จะติด ติดผนังนะฮะสองเครื่องนะสองเครื่องนี้จะติดที่ห้องอาหารนะฮะให้พวกท่านห้องอาหารที่ท่านทานอาหารนะฮะจะติดพัดลมสองเครื่องนี้เข้าไปที่ห้องอาหารให้พวกท่าน นะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนจะตั้งที่หน้าห้องสโมสรนะหน้าห้องสันทนานะครับ ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นทุกท่านจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะครับก็นี่คือความกรุณานะฮะของความกรุณาของเดอะคณะ เดอะดิวสตาร์นะฮะที่มามอบให้ พวกเราคุณชลาก็ขอขอบคุณในน้ำใจที่ดีของทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานมาจัดงานในวันนี้มาให้ความรื่นเริงสนุกสนานกับคุณชลานะฮะ ก็นับเป็นความกรุณาของท่านนะครับ พวกเราคนชราก็มาร่วมกันอวยพรปีใหม่นะฮะมาร่วมกันภาวนาอวยพรปีใหม่ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ โปรดคุ้มครองและอวยพรเกอเสือจี้นะครับให้ทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีอนาคตที่มั่นคงมีชีวิตที่ยั่งยืนนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการด้วยเถิดครับขอขอบคุณครับ ผมมีประกาศไปนะครับ วันนี้ คุณดิวนะฮะคุณอรุณพงษ์ชัยวินิตและนางพิมพ์กมลชัยวินิตนะครับและคณะจะมีเงินบริจาคส่วนกลางนะแต่ยังไม่ทราบจำนวนเงินที่แน่นอนนะครับเพราะกันนี้ก็จะมอบอังเปาให้ทุกๆท่านนะครับท่านละ100 บาทนะครับคุณชลาทุกๆท่านจะได้รับอังเปาทุกท่านได้100 บาทและของขวัญนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมีไวตามิลนะฮะเดี๋ยวเลิกงาน แล้วก็จะมาแจกกันนะครับครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณ
มีของขวัญจับฉลาก
มีของขวัญจับฉลากนะฮะของขวัญนี่ต้องจับฉลากนะครับ
ให้กับทุกๆคน
เชิญเลยครับเชิญคุณดิวเลยครับเชิญให้เชิญคุณดิว
เชิญคุณดิวเลยครับ
คุณดิวเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมโอ้คุณลุงครับ เล่นเกมกันไหมครับ อันนี้ตอนแรกเดี๋ยวเราจะ แบ่งคนก่อนนะเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเนี่ย จับมือกับคุณลุงเลยใครอยากคู่กับใครเล็งหน้าเล็งตาไว้เลยใครถูกชะตาใครไหมครับผมนะฮะ เราจะรับผิดชอบนะครับคุณลุงนะครับผม
คุณลุงคนไหน
อาจจะเป็น2 คนต่อ1ท่านหรือ1ท่านต่อ1ท่านก็ได้นะครับผม อันนี้2 คนต่อ1ท่านก่อนสาวๆจ๋า จับคู่เลยจ้ะ สาวขนาดไหนก็ได้จับคู่เลย คุณลุงครับเล็งเลยครับคุณลุงอยากได้ใครเป็นภรรยาในอนาคตได้เลยครับ
คุณลุงจับคู่สาวๆเลยค่ะ สวยไหมคะคนนี้
อ้าวไม่ใช่อ๋อเป็นลูกสาวเป็นลูกสาว เอาเลยลุงเต็มที่
โอ้ได้คนสวยที่สุดในบ้านเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจูงคุณลุงลุกขึ้นเลยครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นเกมแรกกัน
เลยค่ะ ไหวนะคะเล่นเกมไหวไหมคะ ลุกขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ เดินไม่ไหวอ๋อนั่งเชียร์นั่งเชียร์ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้านั่งเชียร์เดี๋ยว ไม่จะมี
ช่วงชิงกันเนี่ยบัดดี้สามารถแย่งชิงได้นะถ้าเกิดคุณตาไม่ไหวเนี่ย ให้คุณตานั่งตักคุณตานั่งตัก เอาอย่าง พี่ขออยู่ไปก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน เดี๋ยวก่อนนะดูเชิงดูเชิงนะดูเชิงนะ อ้าว 1 2 3
บอกกติกาก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บอกกติกาก่อนดิ
เรื่องนี้เป็นข้อผิดพลาดส่วนตัวนะกติกาของเราก็คือเราจะรำวงรอบเก้าอี้พอเพลงหยุดเนี่ยจะให้นั่งแล้วคนที่ไม่มีเก้าอี้นั่งเนี่ยนะครับผมก็จะตกรอบไป โอเคไหมครับ โอเคนะโอเคโอเค พร้อมไหม เดี๋ยวเรารำวงรอบเก้าอี้ก่อนนะ
ใครรำสวยได้คะแนนพิเศษ
ถ้าเกิดเพลงหยุดเนี่ยนั่งนะอ้าว
ตาคะ นิดนึงตาคะ
ไปรับวงเลย
สู้ค่ะสู้ค่ะ
เย้ ขยายหน่อยขยายหน่อยแคบแล้วแคบแล้วแคบแล้ว อะไร นั่งซ้อน เดี๋ยวก่อน โอ้ยเราครบคู่ตกรอบแล้วนะฮะแต่ว่า มีคนนั่งทับกันด้วย โอ้อันนี้เราต้องเสียใจกับคุณตาคุณตาชื่ออะไรนะครับ นะครับผมผมพยุงคุณตาคู่ตกรอบ ออกนิดนึงนะครับผมคุณตาทำสวยมากคุณตาทำสวยมากเดี๋ยวจะ นั่งข้างๆก่อนเดี๋ยวเราเตรียมเก้าอี้สำหรับ ผู้ที่หมดรอบนี้แล้ว
ตรงนี้อีกหนึ่ง
เดี๋ยวกัน ทำไม อันนี้ได้คนเดียวได้คนเดียว มีคนบอกว่าให้เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป สองคนคุณตาเป่ายิงฉุบกัน มาเล่นด้วยกันเขามานั่งข้างในเลยพี่ ห้อง
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อ้าว หนึ่ง
ชุบ
เป็นไรอ่ะ นี่อยู่นู้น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 
ของพี่ติ๊กชนะ
เดี๋ยวเรา รอบต่อไปลุกขึ้นครับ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  เราขยายเก้าอี้นิดนึงเอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัว